สวัสดีค่ะ พบเจอกับเราอีกครั้งนะคะ กับงานการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพจากสำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาในหลักสูตรนะคะ DISC Model for Leadership ค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทางสภากาชาดไทยนะคะ ยังไม่เคยจัดมาก่อนค่ะ และวันนี้ก็เป็นเกียรติอีกหนึ่งอย่างค่ะ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ที่มีความสามารถและมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ DISC Model ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ อาจารย์อังคณาลักษณ์จงจิตหรือโค้ชเจี๊ยบค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ ยินดีต้อนรับสู่สภากาชาดไทยอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่โค้ชเจี๊ยบได้ร่วมงานกับสภากาชาดไทยนะคะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานเกี่ยวกับ DISC Model ค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะ โอ้วันนี้คือต้องบอกว่าหลักสูตรเนี้ยค่ะเป็นหลักสูตรที่เจี๊ยบสอนมานานเนาะแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ยิ่งสอนเนี่ยยิ่งแบบยิ่งอินยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาไปใช้ประโยชน์แล้วเจี๊ยบมั่นใจมากๆเลยค่ะว่าคนเรียนอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะจะรู้สึกเหมือนเจี๊ยบคืออินแล้วก็รักในเรื่องของ
อืม ค่ะ
DISC ค่ะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะยืนยัน confirm เลยค่ะว่ามีประโยชน์มากๆ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มีการอบรมไปแล้ว 1 รุ่นนะคะกับผู้บริหารทั้งหมด
ค่ะ
20 ท่านจากหลากหลายหน่วยงานในสภากาชาดไทยค่ะ ซึ่งทั้ง 20 ท่านก็ได้ทราบแล้วว่าตัวเองเนี่ยมีสไตล์หลักอะไรและมีสไตล์รองอะไร รวมถึงได้ทราบเทคนิคจากอาจารย์ไปแล้วว่าในฐานะที่ตัวเองมีสไตล์แบบนี้ควรจะบริหารทีมงานอย่างไร และควรจะมองลูกน้องว่ามีสไตล์หลักและสไตล์รองอย่างไร
ค่ะใช่
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นกับอีก 20 ผู้บริหารอีกเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ขอสอบถามอาจารย์ต่อไปเลยดีกว่าค่ะว่าสำหรับ
ค่ะ
DISC Model เนี่ย for Leadership เนี่ยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มันคือโมเดลเกี่ยวกับอะไร แล้ว DISC มีอะไรบ้างคะอาจารย์
อาโอเคได้เลยค่ะค่ะ DISC Model เนี่ยค่ะเป็นเครื่องมือนะคะเป็นเครื่องมือหนึ่งค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะว่าไม่ว่าเราเรียนศาสตร์ไหนเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองให้แบบเยอะๆก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใน DISC ค่ะเป็นเรื่องของสไตล์
อืม
เป็นเรื่องของบุคลิกภาพเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่เราแบบแสดงออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบที่แตกต่างกันในแต่ละคน
ค่ะ
นะคะ DISC เป็นศาสตร์ที่มีมานานมากๆแล้วค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังคงเป็นที่นิยมใช้เพราะว่าค่อนข้างที่จะ
อืม
effective อะมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้ง่าย
อืม
เพราะว่าจะมีแค่แบบ
อืม
4 ตัวเองอย่างที่คุณทรายบอกเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
มันก็เลยทำให้จำง่ายแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้แบบง่ายมากขึ้น
อืม อืม
DISC ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะ
อืม
D ตัวแรกค่ะคือ dominance ค่ะ
ค่ะ อืม
dominance เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยมันคือปกครองครอบงำ
อืม โอ้ ฟังดูน่ากลัวเล็กน้อยนะคะอาจารย์
เออแต่ว่าในความน่ากลัวมันมีความน่ารักค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนก็ตามเนี่ยก็จะมีทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยในตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ สไตล์ถัดมาค่ะคือสไตล์ I influence ค่ะ
อาสีที่สอง ค่ะ
influence ก็คือมีอิทธิพล
อืม
แต่ก็จะมีอิทธิพลกับทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่น
อื
อา
มเออเหมือนแบบผู้มีอิทธิพลไหมคะอาจารย์
ค่ะ จะเล็กๆค่ะแต่ว่าไม่ใช่มีอิทธิพลแบบครอบงำแต่ว่าจะมีอิทธิพลที่แบบเรียกคนเข้ามาหา
อา อืม อาเหมือนที่เราเคยได้ยินแบบ Influencer แบบนี้คล้ายๆนะคะโอเคค่ะ
อาใช่ค่ะ คล้ายๆคล้ายๆค่ะแต่ว่าใน I Influence เนี่ยเขาก็จะมีอะไรลึกกว่านั้นซึ่งอันเนี้ยค่ะคือโอ้ถ้าอธิบายก็อาจจะแบบใช้เวลานานเลยใช่
อืม อาเดี๋ยวเราค่อยไปลงในรายละเอียด
ค่ะ
ค่ะ
ถัดมาค่ะตัว S ค่ะ Steady ค่ะ Steadiness นะคะก็คือสไตล์ของคนที่มีความมั่นคง
ค่ะ อืม
อาค่ะประนีประนอมนะคะค่ะแล้วก็ในสไตล์เนี้ยค่ะจะเป็นสไตล์ที่แบบสงบใจเย็นค่ะ
อืม ค่ะ อืม
Steady เนี่ยเป็นสไตล์ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับหลายๆคน
อาอาจจะเป็น
อา
safe zone ของน้องในทีมได้เป็นที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วปลอดภัย
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็สไตล์สุดท้ายค่ะคือ
โอเค
compliant
ค่ะ
compliant เนี่ยค่ะแปลเป็นไทยคือความแม่นยำดังนั้นสไตล์เนี้ยค่ะเป็นคนที่ละเอียดแม่นยำระมัดระวังรอบคอบ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม อื
อาค่ะจะเห็นว่าทั้ง4สไตล์อะเขาก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน
ม ค่ะ
แล้วก็ในทั้ง4สไตล์เนี่ยค่ะก็จะมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยแต่เวลาอยู่รวมกันมันคือความแตกต่างที่สวยงามนะ
อืม อา
อาใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นความแตกต่างแต่สุดท้ายจะสามารถลงตัวกันได้
ใช่
นะคะ
อืม
โอเคไหนๆเราพูดถึงเรื่องการบริหารแล้วในฐานะที่เป็น
ค่ะ อา ค่ะ
leadership ไม่ว่าจะเป็น leader ของทีม leader ขององค์กรก็ตาม
ค่ะอืม
DISC Model ค่ะสามารถจะช่วยในการบริหารงานและบริหารทีมงานระหว่างผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างไรบ้างคะอาจารย์
อาโอเคค่ะในบทบาทของการเป็นหัวหน้างานเนี่ยเรามีหลายๆบทบาทที่เราทำไปพร้อมๆกันหลายๆหน้าที่เนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารการพัฒนา
อืม
การประเมินผลการ feedback
ใช
ค่ะ
่
บางทีประโยคเดียวกันในการพูดกับน้องหลายๆคนน่ะ
อืม
เราก็จะพูดเหมือนกันไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราได้เข้าใจน้องแล้วก็ได้รู้จักน้องมากขึ้นว่าอ้อน้องเป็นสไตล์นี้นะนี่คือจุดที่เราจะต้องระมัดระวังนะนี่คือจุดที่เราจะเข้าหาน้องได้ง่ายขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ค่ะเราจะมีวิธีการนะคะที่แตกต่างกันออกไปคือ
อืม อืม
ไม่ได้ action เหมือนกันกับทุกๆคน
ค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ต่างกันการเข้าหาต่าง่กันจุดอ่อนต่างกัน
ค่ะ อา ใช ใช่
ค่ะ
ค่ะหรือแม้กระทั่งวิธีการที่ motivate อะ
อา
จูงใจของแต่ละคนก็แตกต่างกันเช่นกันค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ บางคน motivate ด้วยอะไรบางอย่างที่ดูมั่นคง certainty เนาะแต่ว่า
อืม อืม
บางคน motivate ด้วย variety อะไม่ชอบ routine อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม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 
อืม เราก็จะได้รู้จักวิธีการในการ motivate ในแต่ละสไตล์
ค่ะ
ในการบริหารน้องด้วยในการเข้าหาเขาด้วยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะโอเคพูดสั้นๆพออาจารย์พูดแบบเนี้ยใส่นึกถึงหนึ่งคำคือคำว่ารู้เขารู้เราแล้วสุดท้ายเราก็จะไปสู่ความสำเร็จร่วมกันกับทีมงานถือว่าเป็นจุดร่วมของ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
DISC ได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะค่ะคือรู้จักตัวเองรู้จักคนตรงหน้าหาตรงกลางให้เจอ
อืม อืม อืมอันนี้
อาค่ะมันก็จะเป็นจุดร่วมที่จะทำให้ เรายังคงเป็นตัวเองแล้วเรายัง respect คนตรงหน้า
อืม อาใช่ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่แก่นหลักสำคัญที่สุด
อา ค่ะ ค่ะ
ที่สุดท้าย DISC จะนำไปใช้ได้ไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำหรือว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานก็ตาม
ค่ะ ค่ะใช่
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะอีก20ท่านค่ะจะได้เรียนรู้นะคะว่า DISC คืออะไรแล้วตัวเองอยู่ในสไตล์ไหนและสุดท้ายค่ะสไตล์ของเราจะไปบริหารทีมงานของทุกคนอย่างไรอย่างมีประสิทธิภาพรู้เขารู้เราและสุดท้ายก็จะทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเอง
ค่ะ
ตามหลัก DISC
ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะโค้ชเจี๊ยบอย่างสูงนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์สภากาชาดไทยมาโดยตลอดรวมถึงหลักสูตรต่างๆที่อาจารย์เคยมามอบให้เนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์ตลอดมาและหวังว่าครั้งหน้าก็จะได้พบเจอกับหลักสูตรอื่นๆที่มีประโยชน์เช่นเดียวกัน
ขอบคุณค่ะค่ะ โอ้โฮยินดีมากค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
นะคะ ค่ะวันนี้ก็งานการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกับเราในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะหรือว่าทางเพจนะคะทางเว็บไซต์ของสภากาชาดไทยก็ได้นะคะคอยติดตามว่าเรามีหลักสูตรอื่นๆเพิ่มเติมอะไรบ้างซึ่งเรามีการจัดนะคะทั้งปีงบประมาณแน่นอนนะคะวันนี้นะคะทรายและโค้ชเจี๊ยบนะคะขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ